ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรีชวนเพื่อนๆเข้าครัวค่ะ เรามาทำสลัดกันนะคะ นี่ก็คือสลัด Herzsalat ที่นี่เขาเรียก Herzsalat นะคะ มันก็คล้ายๆกับสลัดแก้ว แล้วก็นี่คือแครอทค่ะ แล้วนี่ก็หัว radish แดงค่ะ มาทำสลัดกินกันนะคะ แล้วก็นี่มะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศป้าตรีก็จะใส่ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพด แล้วก็จะใส่ชีสสดเป็นก้อนนะคะ มาทำสลัดกินกันค่ะ แล้วป้าตรีก็จะใส่ เขาเรียกอะไรนะ Schinken อร่อยค่ะ สูตรนี้ มาลองทำกันค่ะ เสร็จแล้วป้าตรีก็จะใส่โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติไป เสร็จแล้วป้าตรีก็จะใส่เกลือนิดหน่อย เพื่อนๆเอาไปลองทำได้นะคะ สูตรนี้ แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย รับรองอร่อยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของแม่ย่าของป้าตรีเองค่ะ แม่ย่าทำให้กินประจำ ง่ายๆค่ะ แล้วก็ใส่เอซิก เอซิก เพื่อนๆก็ไปลองดูตามซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วแต่ชอบว่าเพื่อนๆจะเอายี่ห้อไหนแบบไหนค่ะ จะเอาไม่ต้องเอาเอซิกดำก็ได้ อันนี้ป้าตรีใส่น้ำมันมะกอกนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายๆ แต่อร่อยนะคะป้าตรีใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานมาก มากินสลัดกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลย น่าทานมาก ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามารับชมคลิปป้าตรีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สลัดผักรวม